ไหนก็ตามที่ไม่ใช้ความรุนแรงก็จะเสียเปรียบถามหลวงพี่ก่อนฮะหลวงพี่คิดว่าไงคำพูดคำนี้
คือบางทีความเสียเปรียบไม่ได้อยู่ที่การเป็นต่อหรือว่าการ ความด้อยสมรรถนะทางด้านกำลัง บางทีความขัดแย้งนี่เป็นเรื่องของการเผชิญหน้าในทางจริยธรรมด้วย นะไม่ใช่เป็นเรื่องของการเผชิญหน้าในทางพละกำลังอย่างเดียว สำหรับคนซึ่ง ใช้ความรุนแรงกับอีกผู้หนึ่งนะโดยที่ผู้นั้นไม่ทำการตอบโต้ มันก็เท่ากับเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสูงกว่าในเชิงจริยธรรม และในหลายกรณีเนี่ย มันมีผลต่อจิตใจของผู้ที่กระทำความรุนแรงก่อน คานธีเคยพูดว่าเนี่ยถ้าหากท่านเนี่ย ฟาดแขนกับกลางอากาศเนี่ยแล้วไม่มีใครมาตอบโต้เนี่ยคนที่เจ็บคือตัวท่านแขนท่านจะดอกและเคล็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำตัวเป็นผู้ที่ไม่ตอบโต้นะแต่ไม่ใช่ไม่ตอบโต้เพราะกลัวแต่แสดงเห็นว่าเราไม่ตอบโต้เพราะว่า เรามีความรักความให้อภัย มีขันติธรรมนะแล้วก็เข้าใจเขา ในแง่นี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ย เริ่มคลอนแคลน แต่เขาจะต้องพยายามหาความชอบธรรม ในการกลั่นแกล้งเราต่อไปด้วยการยั่วยุให้เราโกรธแค้นมากขึ้น เพื่อที่เขาได้รู้สึกชอบธรรมที่เขาได้จัดการกับเรา หรือว่ามีความชอบธรรมมากขึ้นในการที่จะจัดการกับเราต่อไป อาตมา สะกิดใจที่อาจารย์ชัยวัฒน์พูดเมื่อกี้ว่า คนเขาจะมีความสุขหรือถ้าเกิดว่า เขาได้ยิงหรือว่าเขาได้ทำร้ายคนอื่นซึ่งเป็นมือเปล่า อันนี้มันขึ้นอยู่กับภาพที่เขามองเห็น ต่อคนที่ถูกทำร้ายด้วย ถ้าเกิดว่าเขา ถูกสร้างภาพขึ้นมาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยซึ่งแม้จะมีมือเปล่าเนี่ยแต่เป็นพวกที่ก่อความวุ่นวาย ไม่จงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์หรือเป็นพวกขี้เมาติดยาเหมือนกับที่มีข่าวปล่อยกันในหมู่ แวดวงของ ทหารในเวลานี้ว่า ผู้ที่ก่อความวุ่นผู้ที่ก่อความไม่สงบเวลานี้หรือผู้ที่ชุมนุมประท้วงพวกนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ติดเหล้าติดยาเพราะนั้นก็สมควรต้องปราบ
หลวงพี่หมายความว่าเกิดมายาขึ้นเกิดภาพหลอนว่าเป็นศัตรูประเภทอย่างนั้นอย่างนี้ต้องกำจัด
ถ้า เกิดมายาฮะ เป็นศัตรูเป็นคนที่ใช่หรือว่าเป็นคนที่ ชั่วร้ายไม่ดีเป็นพวกภัยสังคม ถ้าเกิดภาพเช่นนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกชอบธรรมที่เขาจะฆ่าหรือเขาจะทำใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผู้ที่ใช้สันติวิธีเนี่ยต้องรักษาภาพของตัวเองให้กระจ่างชัดว่านิยม ไม่นิยมความรุนแรงและเชื่อในสันติวิธีตลอดเวลา ในกรณีเช่นนี้เนี่ย ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาทำร้ายเนี่ย เขาจะสูญเสียความเชื่อมั่นแล้วก็จะมีความหวั่นสั่นคลอนในทางจริยธรรมได้อันนี้จะมาพูดโดยสมมติฐานที่ว่าเชื่อมั่นในความดีงามของมนุษย์